เที่ยวที่เที่ยวที่เจ็ดเจ็ดสารตีเป็นเรือในสายเป็นเรือสายเป็นหงฟ้าหงทองเจอกับเจ้าผู้ศรีวรใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวมันจะเรียกว่าเรือในถีไม่ธรรมดามีนามว่าปู่ศรีวรอดีตรองแชมป์ในที่สนามแห่งนี้เจอใครไม่เจอฉันไปเจอพี่น้องกับหยาดฟ้าพญาหงส์ทองเริ่มมันเริ่มบินและจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูพญาหงส์เจอกับพรปู่ศรีอรเดือเจ้าหอนส่งชื่อเลยพญาหงส์บอกว่าเกียเสียมาหงอินทรีไหลสับกันมาสับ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 มาแล้วครับท่านผู้ชมต้องตามไปตรงนี้เลี้ยวแหลงใครจะดีกันจะอยู่โอ้ยกันตีสีออกกันตีสีออกกันหกของตื่นจี เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมเอาละครับไม่ธรรมดาแล้วดูดีๆมีเฮมาถึงครึ่งทางมาถึงครึ่งทางแล้วว่าจะให้พรปู่ศรีอรพรปู่ศรีอรพยายามจะเบียดขึ้นมานิดพยายามจะเลื่อมขึ้นมาหน่อยๆแล้วพรปู่ศรีอรก็ให้หยาดฟ้าหยาดฟ้าหยาดฟ้าพยายามหงทองแม่จอมของเลยพยายามเบียดนี้ขึ้นมาพยายามเบียดนี้พยายามเบียดทีนี้ขึ้นมาแล้วตา
เรือดังเรือสัตว์ของจังหวัดต้องใส่มาแบบระเบิดเถิดเลยทีเดียวสีโอนพี่น้องจากจังหวัดร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำส่วนส่วนหงทองหรือว่าหยาดฟ้าพญาหงทองพี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษมึงเห็นเป็นพญาของจะต้องกับเมืองร้อยเอ็ดได้หรือไม่ตอนนี้มองด้วยสายตาพี่น้องจากน่าจับตามองเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าคนของเรือยังสมัครเจอเสมอกันยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้เริ่มกระชากแหลงแสงมาประมาณสองร้อยเมตรผ่านมาแล้วสองร้อยเมตรเห็นจะได้ก็ยังเริ่มจำนำมาตาต่อตาฟันต่อฟันเริ่มเบียดเบียดสีแรงมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมประมาณร้อยห้าสิบเมตรจะเข้าสู่เส้นชัยโอ้โหตอนนี้มองกันเหมือนตะขาบพันตีนใส่กลและชึกซ้ำซึ่งตะขาบตัวนี้สีอ่อนจะยังไม่สีอ่อนจะยังสีอ่อนจะยังไม่ต้องหงฟ้าหงฟ้าโอ้พี่กองขอเป็นเอาพี่ทำไมสีอ่อนใส่มาเลยสีอ่อนใส่มาเลยการทิ้งจะไปทางพวกเขาไปเลยสีอ่อนตีจี้สีอ่อนจะตีว่าหงฟ้าหงฟ้าเบียดเข้ามาเลยแต่ไม่เป็นไรอีวันห้าสิบจะเข้าสู่เส้นชัยแล้วครับท่านผู้ชมเอาละครับสีอ่อนเบียดนี้สีอ่อนเบียดนี้มาไงหยาดฟ้าหยาดฟ้าพญาหงส์เบียดจี้เริ่มเบียดจี้จี้ตัวไหนใครจะกันแล้วไม่มาแล้วสุดท้ายก็
ร่วง
เข้าเส้นชัย
สีอ่อนก็ยังเป็นสีอ่อนเหมือนเดิมครับพี่ก็ยังเป็นพี่น้องก็ยังเป็นน้องแต่มองหน้ารู้ใจครับเรามาจับมือประสานใจครับอภัยซึ่งกันและกันอีกไม่นานครับหยาดฟ้าพญาหงส์ทองก็จะเก่งเหมือนกับหงฟ้ามหาราช ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่เจ็ดระหว่างพรปู่ศรีอ่อนร่องน้ำแดงพบกับเรือดีศรีมงคลครับร่องน้ำสีน้ำเงินครับในนามของหยาดฟ้าพระยาหงส์ทองผลปรากฏว่ากรรมการเส้นชัยครับสะบัดธงให้เรือดีล่องน้ำแดงพรปู่ศรีอ่อนเป็นฝ่ายกำชัย
โอ้โห เรียกได้ว่าหลายๆคนถามพี่จรินโกนจาครับว่าที่มีผู้แข่งนะบอกละจรินเราบอกว่าเต้นนานผู้เดียวก็ได้ เพื่อนน่ะ
เอาละครับ เริ่มจะมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเที่ยว